โอ้ย
เพราะว่า
ไหวไหม
ไว้ไว้
กลัว
What the
ทานให้อร่อย ได้
อย่างน้อยก็ไปกันได้ ข้ามันจะข้าว่าชีวิตข้าไม่สงบในทำมีซ้ำมีสองหน่อนั่นอยู่แถวนี้
<laughs> ปกติ
ไม่ปกติ ว่าแต่เจ้ายังเก็บอาวุธอยู่ใช่ไหม
อยู่ในตัวข้าเนี้ยยังไม่ทำอะไรเลย
ดีแล้วล่ะ อย่างน้อยถ้าเกิดครั้งต่อไปเจ้าเจอแฝดสองคนนั้นแล้วเอาน้ำอะไรให้ข้ากิน เจ้าถามก่อนได้เลย
ข้าไม่ถามเด็ดขาด
ไม่ได้เอาให้เจ้ากิน เอาให้ข้ากินนี่แหละ
ฮึบ
ทำไมอะ
ข้าถามว่าอยู่ที่ไหนข้าจะ
ข้าไม่รู้
เมืองอะไรของท่าน
ข้าเองก็ไม่รู้ข้าอยู่แต่ที่นี่ไม่ค่อยได้ไปไหนเลย
อะไรนะ
เมืองอะไรอีกหรือ
What the fuck
เมืองอะไรอีกหรือ เมืองอะไรของท่านที่ท่านจะไปน่ะ
ข้าไม่รู้เขาบอกว่าบาร์ตระกูล HRN น่ะ
เสียงท่านน่าจะเบาหรือไม่ก็เสียง
แปลว่าไม่มีสินะแป๊บนึงนะ
บ้านเหรอ บ้านไหน
นิดหน่อย
อ้าวคลิกซะ มีไหม ไอ้ห่านึกว่าไม่มีกูจะได้ให้คลิกสักหน่อย
จับเลยทีนี้
เอ๊ะแบบนะขอโอซีแป๊บนึงน่าจะเปิดอะไรเยอะเกินไปจนมันแบบกระตุก
เราไปปิดก่อนก็ได้
เปิดเยอะเกินแหละกระตุกเลยนะ
เคิร์ดฟอร์ปิดเยอะเลยยังอะ
แป๊บนึงนะ
ขออนุญาตช่างมัน
เอะเดี๋ยวนะอ๋อเอาจริงๆนะท่านอาจารย์ ต่อให้เปิดร้านหรือไม่เปิดร้านคนน้อยหรือคนไม่น้อยเงินก็เยอะเยอะอยู่ดี
ค่าของแต่ละอย่างมันจะขึ้นนะสิ
แหลกอะ
ไม่แปลกเท่าไหร่
แหลกจังเลย
ข้าสงสัยว่าเขาไปหาเมียแล้วหรือยังเดี๋ยวข้าขอ FC ไปดู
หาเมียสุดยอด
อ๋อใช่เขาไปหาเมียเขาแล้ว ข้าไม่เคยได้ยินชื่อจริงๆเขาสักทีข้าเรียกเขาแค่ว่าเซนเซ ไม่สิเขาให้ข้าเรียกว่าเซนเซ
อืม
เป็นเทนงูเหมือนกับข้าในอดีตเลย แต่ข้าไม่รู้จักเขาหรอก เจ้าเป็นมนุษย์มาตั้งแต่แรกอยู่แล้วใช่ไหม
ก็ใช่
อ๋อเหรอ
แต่ใน จักรวาลที่ข้าอยู่มานี่ มนุษย์จิ้งจอกเนอะ
จักรวาลที่แล้วข้า
คิ คิดซะแน่แหละ
ไม่สิ ข้าไม่เคยเป็นเลยนอกจากโอนิกับ เทนงู เอาจริงๆก็คือข้าสูญเสียทุกอย่างไปในสงครามและข้าก็ลืมไปหมดแล้วว่าข้าเป็นอะไรจนกระทั่งข้าได้เห็น อดีตของตัวเอง
นั่งสวยเชียว <laughs> แหมนั่งสวย ไปเลยตัวละครกูนั่งสวย
คิดก็คิดว่าคนอย่างเจ้าในตอนนี้จะชอบเทนงู ไม่สิอดีต
จบแล้วจอมมันกู
จะเรียกว่าโยไคดีกว่าในตอนแรกเพราะข้า ไม่ได้เป็นมนุษย์ตั้งแต่แรก
อืมงั้นก็ตอบยากอยู่นะ
โหแหลกอะไรวะ
เจ้าไม่ได้รังเกียจข้าเหรอ
เป็นรังเกียจทำไมล่ะ
ก็เจ้าเป็นมนุษย์ส่วนข้าก็เป็น ไม่ใช่คนดีกว่าพูดง่าย
มันไม่เกี่ยวกันซะหน่อย
ๆเจ้าจะไม่ชอบเฉย
แหลก แหลก
ก็อย่าคิดอย่างนั้นข้าไม่ได้คิดอะไรอย่างนั้นอยู่แล้ว
ร้านนี้คือแบบว่าทำให้แหลกแกไม่รู้อะ
เอ๊ะมีคนเข้ามาในร้าน
ๆนั่นน่ะสินะ งั้นข้าไปดูให้แล้ว
เออ
ข้ามาเป็นน้องชาย
อืม
ที่ท่านลักกี้หมายถึง
โอ้ว่าไงท่านยูตะ
ว่าไง
มาทำอะไร
ใช่
สวัสดีเจ้าค่ะ
หรือเปล่านะเอาไงท่านว่าแต่ทำไม
สวัสดีครับ
โอ้ยติด
พูดนะฮะ ไม่ค่อยสนิทกับเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวเท่าไหร่
งานแต่ง อ๋อแต่ก็แค่ข่าวรวมใช่ไหมล่ะ
ใช่นะได้บัตรเชิญมาน่ะ
อ่า
พวกข้าไม่ได้หรอก
แล้วข้าเขาดูบัตรเชิญได้ไหม
หึ
ยินดีนายก็ดีแล้วที่ได้ไปนะพวกข้าไม่ได้ไปหรอกสักครั้งนะปกติ
อ๋อ
อยู่จนชินแล้วล่ะพวกข้าน่ะ
อืม
ปกติพวกข้าก็อยู่แค่นี้ไม่ค่อยอยากไปสูงสิงกับใครสักเท่าไหร่
ไม่หาวะ
อ๋อเพิ่งไปมาว่ามา
ว่าแต่ข้าขอถามท่านหน่อยได้ไหม คือข้าก็สงสัยอยู่เรื่องหนึงนะ ผมยินที่ปากนั่นแหละ
โอ้ยอีกนานอะ
ท่านได้ยินหรือเปล่านะ ข้าเห็นมาหลายรอบแล้ว
ไม่คือซื้อมาเยอะไง
ใช่ใช่ค่าซื้อมาเยอะน่ะ
ระวัง ระวังฟันผุนะ
ไม่ผูหรอก
ก็ก่อนหน้านี้ก็มีคนหลงมาที่หมู่บ้านพวกเราแล้วก็บอกว่างานแต่งอยู่นี่ใช่ไหมครับ
อ๋อ
ข้ากับท่านดาจิก็งงว่างานแต่งอะไร
ข้าเพิ่งไป มาแล้วไม่มีอะไรทำมันก็เลยมาหาพวกท่านกัน
สรุป สรุปคือเขามาผิดเขาจะไป where human แต่เขาคิดว่าแต่เขาคงพิมพ์ผิดแหละเขาคงพิมพ์แค่ว่า human แล้วเขาจะกลายเป็นทาจิเบซากิพอดีเลย
น่าจะของงั้นน่ะ มีลูกค้ามาน่ะ
ฮะ
ให้เขาเดินมาแหละไม่เป็นไรนะ
อ๋อ
เอ้ย
เออแน่ใจนะว่าจะให้เขาเดินมา
ตอนได้ไงมาละ
ท่านหลบหน่อยก็ได้ท่านให้ลูกค้าเข้ามาก่อน
ไม่ทันไรละ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฮาจิเมะบาร์ท่านเข้ามาได้เลยท่าน
รู้สึกกระตุกมากเลยอะ
สั่ง
เออ ไหวไหม
อ่าท่านสโตะมารับออเดอร์หน่อยเร็ว ทางโต๊ะนะ
เดี๋ยวข้ารับออเดอร์ให้ รับอะไรท่าน อ่ะ
สวัสดีนะคะแล้วไปดี
ไปดูเขาหน่อยก็ได้นะบางทีข้าอาจจะไม่ได้ยินเสียงเขา
นะคะ เอ้ยทำไมมองไปทางนี้แล้วก็ ตกใจ
แสงเยอะมั้งอุ๊ย มากันเพียบเลยข้างหลัง
จะ
แต่คนเดิมหรือเปล่าน่าจะคนเดิม
เอ๊ะ นั่นทำงานมานานแล้วไม่ใช่หรอ
เร็ว
ก็ใช่แต่ข้าทำจนชินแล้วสิ
เร็วมาก
เอ๊ะค่าทำอะไรเหรอ
กิบรู้หรือเปล่าว่าทำไมมันรู้สึกเหมือนไมค์ไม่ขึ้น
ว่าแต่จะให้ข้าทำอะไรถ้าเกิดไม่ให้ข้าช่วย
ไปทวนเมนูให้
อ่า มันก็ขึ้นปกติว่ะ
โอเค ว่าแต่ขอดึงโบที่หูได้ไหม
จะ
ไอ้ที่
บั๊กแหละ
ด่าไม่
อ๋อคำพูดเล่นเนี่ย
อืม
เปล่าเขาอยากรู้เฉยๆว่าเจ้าได้มาจากไหนอะ จะว่าไปข้าก็สงสัยอยู่อย่างหนึ่งนะ
อืม
ท่านเคยเห็นคนที่ใส่หน้ากากเทนงูแล้วมีปีกข้างหลังไหม ตาออกแดงตาออกแดงเลือดหมูนิดนึงอะ
อืมไม่เคยเห็นนะ
เปล่าเราข้ารู้จักเขาแต่ตอนนี้ตอนที่เขากลับมาล่าสุดเขายังหาเมียเขาไม่เจอเลย
อ้าวจริง
ตั้งแต่เปิดหมู่บ้านครั้งแรกจนถึงตอนนี้เขาก็ยังหาเมียเขาไม่เจอ
แล้วเมียเขาไปไหน
ข้าก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเมียเขาไปไหน
โอ้จบแล้วน่ะ
ถ้าคิดในเชิงลบก็คือเมียเขาอาจจะ ทิ้งเขาไปแล้วนะมั้ง
มาเดี๋ยวนะ
ทำไมต้องคิดอย่างนั้นด้วยอ่ะ
มันต้องคิดในเชิงบวกไม่ใช่เหรอ
ถ้าคิดในเชิงลบไปเฉยๆตอนแรกแต่คิดในเชิงบวกก็แค่แบบว่าเขาอาจจะลืมว่าเมียเขาอยู่ไหน
เออหันไปด้านโน้นแล้วกระตุกจริง
ของงั้นอ่ะ
เออแสงเยอะหรือเปล่า
ซากุระเยอะเลย
อืม
ไม่น่าปักไว้เยอะเลย
อืมเดี๋ยวเข้ามานะค่าของไปรับเพื่อนก่อน
โอเค
ครับเดี๋ยวมาหาใหม่
ไม่น่าปักต้นซากุระไว้เยอะเลยอ่ะกระตุก
ฮะ เอาละอย่างน้อยมันก็ไม่เวอร์จนเกินไปข้าขอบใจเจ้ามากเลยนะที่เจ้าทำแบบนั้นน่ะ
ว้า
มือนั่น
ทำไมอ่ะ
มือลั่น
จะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปสร้างอย่างอื่น
เก็บที
เก็บทีเอา
อ้าว
อ่า
โอ้ใจเย็น
เออเดี๋ยวก่อนท่านอาจิ
อืม
ข้าไม่ได้จะถาม
ไม่รู้
เอา
ฮะ
โอเคไหมโอเคไม่ถาม
มีอะไรมีอะไรมีอะไรท่าน มีอะไรมีอะไรมีอะไร
เดี๋ยว
ท่านพอจะคิดเมนูออกแล้วใช่ไหมเมนูใหม่ที่ท่านจะเปลี่ยนอะ
อืมอืมอืม
เมนูเก่าที่ท่านจะเปลี่ยนในตอนแรกอะเออ
อืม ข้าจะเอาว่าข้าจะเอารถออกอะ
งั้นครั้งต่อไปท่าน อืม
ไอ้ข้าวอะไรเนี่ย
อันนี้ใช่
โอ้
อะไร
ข้าวปั้นเหรอ
หมูเปรี้ยวหวานเนาะ
ใช่ไม่มีคนเอาเลยเนี่ยก็เลยก็จะเอาไปออกอะ
หมูเปรี้ยวหวาน
ไม่มีใครเอางั้นข้าเอาเองก็ได้ยอมยอมยอม
อ้าวเอาไปเลยท่านเอาไปขาย
เดี๋ยว
เอาไปเลย
เอาไปขายไม่มีข้าวมันไปมีใครซื้อนะ
เอาไปเลยเจ๊งก็เรื่องของท่านนะนั่นอ่ะ
เผลอๆบูด
จะ
ให้เดี๋ยววางขายในเทศกาลในนี่ก็ได้รอเทศกาลมาแล้วเราก็เอาอาหารไปวางขาย
ไม่อะข้าว่ามันบูดว่ะ แน่ใจนะว่าจะมีคนซื้อนะ
อืม
ตลาด
เออ นี่ท่าน
อะไรเหรอ
สวัสดีแป๊บนึง
อ่าฮะ อ่าในข้างนอก เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ
กระตุกจริงด้วย
ข้ารู้สึกได้ว่ามีคนอยู่ข้างนอก ดาจิ
อืม
ข้ารู้สึกว่าเหมือน มีคนอยู่ข้างนอก
อับอับอับกระตุกอับ
จะว่าไปแล้วเด
อับ
นะ
เสียงท่านกระตุก
มาตายแล้ว
เจ้ากับข้าอยู่ด้วยกันมานานแค่ไหนแล้ว
เอ ตั้งแต่ที่ท่านย้ายเข้ามาแล้วมั้ง
ตายแล้ว
ไหนล่ะท่าน
กระตุก
ไม่เห็นมีใครเลยท่าน
ตอนแรกข้าเห็น
งั้นเหรอ ข้า
หน้าตาดูเอ๋อๆหน่อยอะ
รู้ทุกอย่างหมดแล้วหลังจากที่ข้ากลับมาอยู่ร่างมนุษย์
ไม่เอ๋อหน่อยอะเอ๋อเลยแหละ
แต่เจ้าคงไม่ว่าข้าใช่ไหม
ท่านคงทำอะไรได้แล้วว่าท่าน
ขอบคุณขอบคุณที่มาอุดหนุนนะท่าน
ก็ ข้า
อะไรนะครับ
กลัวว่าเจ้าจะลืม
ขอบคุณที่มาอุดหนุนครับท่าน
ไม่ถึงข้ากลัวว่าเจ้าจะคิดว่า
ครับเดี๋ยวรอบหน้ามาใหม่
ข้าลืมวันครบรอบไปแล้ว
โอเคครับท่านขอบคุณที่มาอุดหนุนท่าน
ไม่เป็นไรหรอกนะ อย่างน้อยเราก็อยู่ด้วยกันนี่
เดี๋ยวข้าขอดูแป๊บนึงนะท่าน
มีการเดินเข้ามาฟังด้วยนะ
มันก็จริงไง ข้า ขอไปเช็คอะไรบางอย่างก่อน
เออเออเออโอเคข้าเห็นละ
นะ
โอเคอะไร
เออได้ยินข้าได้ยินเสียงอะไรมาจากข้างนอกอ่ะ
ทำไมโหดกันจังวะ โอ้ยแหลกอะไร เฮ้ย
อืม
โหดไปเปล่า
อ๋อไม่ก็ข้าเดินบริเวณข้าถืออย่างนี้แหละ
โหด
ปกติ ทำไมล่ะ
ไม่
บุญแค่แล้วข้าไม่ถืออะไรน่ะ
ไม่กลัวคนอื่นเขาจะกลัวหน่อยเหรอ
อืม ก็เราก็ว่างั้นแหละข้าเก็บก็ได้
แสบตา
แอบตาเออโอเค มีแสบตาด้วยนะ แล้วเสียงอะไรเข้าอีกแล้ว
อะไร
<laughs> เสียงนึกว่ารถ
ไม่ใช่
อ๋อ
เสียงพัดลม
อ๋อโอเคเลย
หันไปด้านโน้นแล้วโคตรแหลกเลย
ด้านหลังอะมันดูแหลกๆแต่ถ้าก้ม
ซากุระเหอะ
ไม่ก็เงยขึ้นอะมันจะดูลื่น
ไม่ใช่หรอกซากุระเยอะปากไปเยอะเกิน
ไม่ตอนแรกถ้าไม่มีซากุระมันก็แหลกเหมือนกัน ร้านของเนี่ย
อ๋อ
เออ <coughs> ท่านไซโตะพูดใหม่ดิเมื่อกี้ท่านไปถามอะไรมานะท่านพูดใหม่ดิ
ฮะ
ท่านไปคุยเขาว่าไงท่านลองพูดไปตรงนี้ให้ฟัง
ฮะ คือข้าไปถามเขาว่า เขาจะเข้าบาร์ใช่ไหมตอนแรกเขาก็บอกว่า เดี๋ยวข้าขอเปลี่ยนชุดก่อนเพราะว่ารูปร่างหน้าตาข้ามาดูอัปลักษณ์
ปันลักซะด้วย
แล้วก็ชุดดูไม่เข้า กับบาร์เขาเลยจะไปขอเปลี่ยนก่อน ข้าก็เลยบอกไปว่า จิตใจของท่านนะดูปกตินะแล้วก็ดูแบบแล้วก็ไม่ได้แย่อะไรแค่รูปร่างหน้าตามันตัดสินอะไรไม่ได้หรอก เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะแล้วเขาก็ขอตัวแป๊บหนึ่งข้าก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะไปไหน แต่ ก็นะ คำพูดของข้ามันอาจจะดูแปลกๆเพราะว่าข้าพูดกับคนแบบปกติไม่ค่อยเก่ง
เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็น
อยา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 
อืม
ทำอะไรอ่ะ
อะไรข้ากินน้ำโค้กนะไม่มีอะไร
นั่นโพกเหรอข้าเรียกว่ากัญชา
เอ๊ะเอ๊ะ
ยังไงนะ
เออข้าซื้อมาจากคนอื่นน่ะโทษทีน่ะ
มันดูไม่ค่อยมีน้ำตาลเลยนะท่าน
ก็ไอเด็กเปรตสองคนนั่นแหละมันขายให้ข้าเนี่ย
ไอ้ฮะ
ไอเด็กเปรตสองคนนั้นมันขายให้ข้าน่ะ
ขายทิ้งเหอะ ขายทิ้งเหอะ
มันบอกว่ามันเป็นยามันเป็นยา ฮะ
ขอโทษนะท่านข้าขอทำอะไรบางอย่างก่อน
อ้าว อะไรท่าน
หลายคน
ไอ้ยข้ายังไม่ตายนะไอ้เหี้ย
โอ้โห
ขอร้องละขอร้องละขายทิ้งเถอะขายทิ้งก่อนที่แม่งจะตายห่าก่อน
เอ้าข้ายังไม่ได้กินนะข้ายังไม่ได้กรุบกรุบกรุบเลยท่าน
และไอ้ก่อน และไอ้ก่อนหน้านี้ก็
เอ้ยข้าแค่แกล้งน่ะ
โอ้โหเฮ้ย
ห่วยเหยียดแม่ม
ทำไม
เอาไงท่าน
ใจเย็นใจเย็นในหมู่บ้านนี้อย่าใช้ความรุนแรงใจเย็น
โอ้ย กูชักปืนทันไหมนี่
ยุคนี้ไม่มีปืนเฟ้ย
ยุคนี้ไม่มีปืนแต่ยุคนี้มีคาสิโน
โอ้ย
อ่ะสวนกลับเลย
จะว่า
<laughs> ง่าย
อ่ากินเหล้าแล้วเอ อ
เออไอเก่งเก่งเก่งเลย
มีร้านอะไรเปิด
มีร้านอะไรเปิด
บ้างฮะ
นี่ไงเปิดแม่งเลย
อ่ะจัดเลยจัดเลยจัดเลย
อืมโอ้โห รวดเร็วทันใจ
คอนโทรลนะคอนโทรวีคอนโทรซี
ข้าขอไปดูเขาก่อนดีกว่า
<laughs> ก๊อปปี้กันล่ะ
ข้าขอไปดูเขาหน่อยดีกว่า
และท่านไม่เปิดร้านท่านหรือไง
อ่ะฮะ
ไม่ถ้า
ไม่อะ
อืม
ขี้เกียจ
อะไร
หรืออะไร
อะไร
อย่าตีกันในบาร์
ไม่ไม่ไม่ ไม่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  ท่าน เมื่อกี้ไม่โดนฮาริกิโดนกู
โทษ